นี่ พวกแกไม่มีสิทธิ์มาทำกับฉันแบบนี้นะ
ฉันสามารถทำได้มากกว่านี้อีก แกจะได้รู้ไงว่าคนที่อยู่มาก่อน มันยิ่งใหญ่แค่ไหน ลุง ยกมือไหว้พวกฉันสิ เร็วๆ เป็นแค่คนส่งอาหาร รีบยกมือไหว้พวกฉันสิ
ทำงานบริการน่ะลูกค้าบอกอะไรก็ทำเถอะไม่งั้นผมจะร้องเรียนคุณนะ นี่ทิพย์ แกรู้เรื่องที่บริษัทของเราขายหุ้นให้กับประธานคนใหม่หรือยัง
ฉันรู้แล้ว ฉันก็เซ็งอยู่เนี่ย ฉันต้องโดนระงับเรื่องการขึ้นเป็นผู้จัดการคนใหม่แน่เลย
ตอนนี้บริษัทอื่นๆเขาก็เริ่มปลดพนักงานออกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาเข้ามา เราจะปลิวกันหมดไหมเนี่ย ทำไมมันซวยขนาดนี้วะ
ฉันว่าไม่ได้ซวยที่พวกเราหรอก มันมีตัวซวย เมื่อก่อนบริษัทของเราก็ดีมาโดยตลอด ตั้งแต่นางเนี่ยเข้ามา บริษัทของเราก็เป็นแบบนี้แหละ
เออใช่เข้ามาทำงานไม่กี่วันบริษัทเราก็เปลี่ยนผู้บริหารใหม่แถมแกยังโดนระงับการเป็นผู้จัดการอีกนี่มันตัวซวยจริงๆเลย
ขอโทษนะคะ จะซวยหรือไม่ซวย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันหรอกค่ะ ต่อให้เปลี่ยนผู้บริหารอีก10 คน ถ้าคุณเก่งจริง ก็ไม่มีทางโดนไล่ออกหรอกค่ะ
แกมันก็แค่เด็กใหม่ อย่ามาทำเป็นปากดีหน่อยเลย
ฉันว่าเราต้องรับน้องใหม่กันหน่อยแล้วมั้ง
ได้สิ
โอ๊ย
จำไว้ อย่ามาปากดีกับพวกฉันอีก
นี่ พวกแกไม่มีสิทธิ์มาทำกับฉันแบบนี้นะ
ฉันสามารถทำได้มากกว่านี้อีก แกจะได้รู้ไงว่าคนที่อยู่มาก่อน มันยิ่งใหญ่แค่ไหน ต่อไปอ่ะก็อย่าคิดมาลองดีกับพวกฉันอีก
ปากก็ดีมือไม้ก็แข็งไม่รู้จักไหว้รุ่นพี่ ถ้าเกิดว่าท่านประธานตั้งเพื่อนฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่เมื่อไหร่ แกได้ปลิวเป็นคนแรกแน่ๆ
มาลองดีพวกเราดีนะ
ไม่เคยมีใครอยู่ได้เกินอาทิตย์หรอก
อาหารมาส่งแล้วครับ
แค่มารับอาหาร แกจะเรียกฉันมาด้วยทำไมวะฟุก
ฉันมีอะไรสนุกให้แกทำแก้เซ็ง เอาเข้ามาส่งตรงนี้เลยครับ
นี่ครับของที่สั่ง
นี่ลุงมาส่งของอ่ะไม่ยกมือไหว้พวกผมหน่อยเหรอ มารยาทหัดมีบ้าง
แกทำอะไรของแกอะฟุก
แล้วที่แกอยากเป็นผู้จัดการเนี่ยแกอยากเป็นไปทำไมเหรอ
แกไม่เห็นจะต้องถามเลย ถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการนะ ฉันก็จะมีอำนาจ มีบารมี เวลาฉันเดินเข้าออฟฟิศนะ ก็จะมีคนยกมือไหว้ฉันไง
ก็เนี่ยไง ฉันให้แกได้เห็นก่อนว่าขนาดยังไม่ได้เป็นผู้จัดการก็ยังมีคนไหว้แกเลย
เออ จริงด้วยว่ะ ลุง ยกมือไหว้พวกฉันสิ เร็วๆ เป็นแค่คนส่งอาหาร รีบยกมือไหว้พวกฉันสิ
ทำงานบริการน่ะลูกค้าบอกอะไรก็ทำเถอะไม่งั้นผมจะร้องเรียนคุณนะ
ครับครับ
อ้าวลุง ลืมอะไรไปหรือเปล่า ยืนสองคนเนี่ยไหว้เพื่อนฉันด้วยดิ
ไหว้สวยๆเลยนะลุง เดี๋ยวฉันจะให้ทิป ไม่ได้ ต้องพูดคำว่า สวัสดีครับคุณทิพย์ด้วย
อ้าวเร็วๆดิลุง จะเอาไหม่ติ๊บเนี่ย
สวัสดีครับคุณ
พูด
<laughs> ดีมาก
เป็นไงซ้อมไว้ก่อนเดี๋ยวพอได้ขึ้นเป็นผู้จัดการนะไหว้ทั้งบริษัท
เลิศ
ค่าอาหาร120 บาทครับ
ฟุก แกมีสัก20ปะ เอาไป
นี่พวกคุณหลอกให้ผมไหว้พวกคุณเหรอ
อะไรลุง ฉันก็แค่พูดไปงั้นแหละ
พวกคุณทำแบบนี้ไม่ถูกนะครับ
โอ๊ยรำคาญ ฟุกแกไหว้คืนลุงเข้าไปสิ
เรื่องอะไร ถ้าให้ฉันลดตัวไปไหว้ลุงส่งอาหารคนเนี้ยฉันยอมเสีย30,000เลยดีกว่า แกก็ไหว้คืนไปสิ
ไม่อะ ฉันก็เหมือนกัน ไม่ยอมไหว้แน่นอน ถ้าฉันไหว้นะ ฉันยอมเสีย50,000เลยดีกว่า อ่ะ แถมกราบเท้าให้ด้วยเลย
อ้าวแล้วนี่ลุงยืนอยู่ทำไมอะครับ ไปแล้วไป ค่าอาหาร120ไม่ใช่หรอก็ครบพอดีอะครับ ไปไปแกหิวข้าวแล้วอะ
นี่เธอ หันหน้าไปทางอื่นได้ไหม ฉันเห็นแล้วอารมณ์ไม่ดี
ทิพย์ ประธานคนใหม่กำลังเข้ามานะ
แก ฉันสวยยัง
สวยมากเลยแก
แกอะเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลยนะ
มาแล้วมาแล้วทิพย์ มาแล้วแก
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
เป็นไงถึงกับตะลึงเลยเหรอ ใครกันนะ ที่บอกไว้ว่าถ้าไหว้ฉันจะยอมเสียเงิน30,000 50,000และก้มกราบเท้าฉันด้วย
ผมเองครับท่านประธาน ผมต้อง ขอโทษด้วยนะครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะท่านประธาน ดิฉันไม่ทราบจริงๆว่า คุณคือท่านประธานนะคะ
ไหนละเงินของฉัน ถ้าไม่ได้เงินฉันจะมาให้กดพวกคุณนะ
ได้ครับท่านประธาน เดี๋ยว ขอเลขบัญชีหน่อยครับท่านประธาน เดี๋ยวผมโอนให้เลย
ฟุก แก มีให้ฉันยืมสัก20,000ไหมอะ เงินในบัญชีฉันไม่พออะ
ไม่มีหรอกแก ฉันก็กดเงินในบัตรมาเหมือนกันอะ แกก็กดเงินในวงเงินของแกสิ อย่างโง่นักเลย
อืมก็ได้ นี่ฉันต้องไป ผ่อนคืนอีกอะ ไม่น่าเลย ขอเลขบัญชีหน่อยค่ะท่านประธาน
ฉันไม่มีหรอกหมายเลขบัญชีอ่ะ โอนให้หนูนุชนู่นเดี๋ยวเขาจะกดมาให้ฉันเอง
นี่ท่านประธานรู้จักกับยายนุชด้วยเหรอคะ
อย่างนี้ยายนุช ก็มีสิทธิ์เป็นผู้จัดการแทนแกสิ
เออ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่เป็นหรอกผู้จัดการนะ
อย่างนี้ แกก็ยังมีสิทธิ์เลยสิ อย่าลืมฉันนะเว้ย
หนูนุชเป็นผู้จัดการไม่ได้หรอก คุณนุชก็เป็นประธานบริษัทนี้
เนี่ยเหรอพนักงานบริษัทฉัน สงสัยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยมั้งเนี่ย คุณลุงคะ หนูมีวิธีเอาคืนให้คุณลุงนะคะ แถมหนูจะให้คุณลุงได้เงินจากพวกนั้นด้วย
ฮะ หนูนี่ทำไงเหรอ
สองคนนั้นเขาเป็นลูกน้องหนู หนูเป็นประธานคนใหม่ของที่นี่ เดี๋ยวลุงไปเป็นประธานให้หนูนะคะ หนูจะให้คุณลุงได้เงินจากพวกนั้น
อ๋อ ได้ครับ
ประธาน
ประธาน
นี่คุณนุชเป็นประธานบริษัท เอาไงกันดีทิพย์
ท่านประธาน ดิฉันขอโทษจริงๆนะคะ อย่าไล่ดิฉันออกเลยค่ะ
ใช่ครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจทำอย่างนี้จริงๆครับ
พวกเธอสองคนก็รีบโอนเงินให้คุณลุงเขาด้วย
ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธาน
เรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก แล้วก็อย่าลืมไปกราบลุงเขาด้วยล่ะ
ค่ะ